สวัสดีครับ วันนี้มาฝึกอีเล็คโทนกันนะครับผมครูเสริฐมาแนะนำ การฝึกโดยใช้ ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย นับที่ นับหนึ่งถึงห้าครับหนึ่ง ครับนิ้วก้อยครับหนึ่ง สองสามสี่ห้าครบนะครับห้านิ้ว หนึ่งสองสามสี่ห้า เริ่มเลยครับหนึ่งสองสามสี่ห้าต่อไปมาต่อที่ สามครับสามก็คือนิ้วกลางนิ้วชี้นิ้วโป้มาต่อครับเริ่มหนึ่งสองสามสี่ห้าต่อด้วย สามก็คือหนึ่งสองสามจำได้นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนั่นเอง เริ่มใหม่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเคนะครับจำได้นะครับผมพาไปฝึกเลยนะครับ นับเลยครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ถ้าตามเสียงก็จะร้องว่าโดเรมีฟาซอลลาทีโด โอเคนะครับเอาไปฝึกนะครับวิ่งขึ้นวิ่งลงเหมือนกันครับ ไหนครับ อย่างนี้ครับวิ่งวิ่งขึ้นวิ่งลง ฝึกให้คล่องนะครับวิ่งวิ่งขึ้นวิ่งลงเลยครับข้างขวาครับ ข้างขวาจะใช้ หนึ่งสองสามแล้วก็จะมา ก็เรียกว่าสามห้าก็คือหนึ่งสองสามมาที่หนึ่งสองสามสี่ห้าก็จะนับว่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเคครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เราจะเริ่มให้ดูนะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้า กลับนี่ครับ เริ่มนับใหม่นะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้า จำได้นะครับ ก็ มานับเต็มตามภาษาดนตรีครับโดเรมีฟาซอลลาทีโดทีลาซอลฟามีเรโด โดเรมีฟาซอลลาทีโดทีลาซอลฟามีเรโดโอเคครับง่ายๆลองไปฝึกดูนะครับฝึก ทีนี้ก็เพิ่ม speed ความเร็วก็เมื่อเราคล่องแล้วมันก็จะวิ่งได้แบบนี้ครับ ถ้าฝึกจำนวนชั่วโมงมากขึ้นจำนวนชั่วโมงบินมากขึ้นเราก็จะวิ่งได้แบบนี้ ทั้งสองฝั่งก็ค่อยเอามารวมกันอีกทีวันนี้เอาแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ